สวัส
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
พบกับช่อง ยอดชายอินดี้ครับ4 โมงแล้วยังไม่ได้กินข้าวเช้าข้าวเที่ยงอหย่างเลยเฮ็ดแต่กับข้าว มื้อนี้ อาหารของเราก็มี ป่นกบเพีย
อืม
เต็มถ้วยเลย อันนี้ก็อ่อมเนื้อ ลาบเนื้อ ตำบักหุ่ง
อืม
แคบหมูครับ
อืม
กรอบปานใด ปีหนึ่งก็ยังกรอบ อันนี้ผักขนมจีนครับ
อืม
โอเค จวดเลยครับ
อืม
อืม
มาลงมือมาลงมืออ่ะอืม
ลงมือจ้า
เอาเลย
ครับ
อืม
ขอบคุณมากครับ
เอาไปแม่ออกมากลับไปนะเอาส้มตำมาแต่แอร์จะได้หายไอ้นั่นกุ้งเขา
พี่ ข้าวเหนียว
ไม่เป็นไร
อืม
กินครับกิน
อืม
จวด
อืม
เอาตรงไหน
จวดพี่น้องจวด
อืม สวยอ่ะสวยอ่ะอืม
จวด
เอาวันนี้
เอาเลื่อนครับเหมือนในงานเลยเลื่อน
วันนี้เลื่อน
สลับไป
เลื่อน
เลื่อน
สลับมา
เลื่อนเข้าไป
เลื่อนเออ
เอาเลื่อนเลื่อน
โอ้ยมีความสุขเนาะ
อืม
ความสุขจ้า
โอ้ยความสุขแล้วเป็นโต๊ะ
อืม
มาเด้อ
สี่
อืมอืม
มากินน้ำกัน
มาจ้า
กินข้าวครับ
เอาใส่มือเด้อ
อืม
หยุดสมบ่มื้อนี้
หยุดครับโอเคกินข้าวครับพี่น้อง
มาเด้อสวัสดี
ไป มนซืนโฮเซล
อืม
อันนี้เฮ็ดจังไดอันนี้ คุยเลยบ่
คุยรด
คุยรถแล้ววะ
อืมคุยกินรด
เหนียวนะเหนียวลูก
เอามาเอามา
ครึ่งไทยอีสาน
เอากินข้าวเจ้า
อร่อยมาก
คุย
คุยเดี๋ยวนี้
คุย
อืม ยายขนมจีนมาใกล้ส้มตำก็มาวางข้างหน้าเนี่ยอืมอืม
เมื่อนี้กินข้าวสวย
อืม
นี่กินข้าวเหนียว
อืม
ลูกครึ่ง
คือแซ่บแท้ เนี่ย
แซ่บหมดแล้วอืม
ขนมจีนด้วยนะอร่อย
กบเลี้ยงเอง
อืม
บ่
<laughs> ไหนไม่ใส่
อะไรนะหมูป่าไปหามาเองลองดู
เรื่องเอง
อืม
คิดถึงน้องกบจังเลยอย่างเงี้ยกบเลี้ยงเอง
แซ่บแซ่บอ่ะ
อืมออกแซ่บ
เฮ็ดเองแซ่บเอง
เย็น
กินหน่อยพี่ไอ้
กินกิน
กินแคบหมูดีกว่า กินเนี่ยถึงปีเลยแคบหมูนี่มันลั่น
บาน
ทอดแต่เช้ายังกรอบอยู่ว่ะ
บาง
ตากลมตากแรงตั้งแต่ตากแต่ฝนยังวะ
จ้าอร่อยเหมือนเดิม
แซ่บปะ
แบบ
ถึงบอกออกนะ
ถึงกินหมดได้หมดสดชื่น
คำใหญ่ๆแน่
อืม
อืม ออกงานไปแล้ว
อืม เอากิน
ใช่
ไม่ยากหรอกกบนะ
นั่นคือ
ขอให้ฝนตก
จะเป็นนางกันกินข้าวเรียบร้อยอีได้ยังมา แถวตรงปันทหารเอา
เขาจัดระเบียบสังคมมา
อืมนั่นแหละคุยอย่างนั้นแหละก็ผักเลย
แซ่บๆเนาะบางลมเนาะ
อืม
จืดง้อเกลือไปใส่เกลือบางลายหนึ่ง
อืม
จืดใช่ได้แหละ
อืม อืม
บ่ต้องห่วงค่ะพี่น้องเอ้ยกินข้าวเนี่ยเอื้อนไปฟอกไตด้วย
อื
<laughs> เข้ม
ม ใช้บ้านเดซรี่
อืม
เข้มๆมาสั่นจังสิแซ่บ
คุยคุยเออคุยอย่างนั้นแหละอืมอืม
อืมนะ อืมของแซ่บ
แซ่บดี
อืม นี่กินนานแล้วตั้งกี่ปีแล้วตั้งแต่มาอยู่กรุงเทพเนี่ย
สดๆเนาะ
อืม
ไม่เหลือที่ออมปลาไหลวันนี้ กินอยู่บ่
แต่ก่อนน่ะกินอยู่วันนี้เขาว่าเลือดกำเดาไหลรู้บ่ให้กิน
อะไรมันไอ้นั่น
อืม อะไร
ไหลอย่างนี้
อืม
ปลาไหลอะไรเขาเรียก
มาแต่อากาศร้อนปุ๊บ
อืม
ไหลโหลดเลือด
อ๋อเหรอ
อืม แบบแรง
พอเช้ากินแล้วก็บ่มีเลย
กินบ่อยๆไม่ดีหรอกปลาไหลมันลื่น
ว่าของเปลือกมันแพงเนาะ
ลื่นลื่นไหล โอ้ โอ้สาวเมืองเลยกิน อื
อืมแซ่บอ่ะอืม
มแซ่บเลย ยกโป้ด้วย
อืม
นั่นน่ะ
ร้านนี้นะอืม
อีหลี อีหลีแซ่บครับ อืม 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 สุดยอด
กินทอดตอนกลางเกิดโควิด
ไม่กินข้าวจำเนาะ
เอากระแดเนาะ
อืม
<laughs> เหล้าอีเหล้ากระแดจังวะที่กินข้าวเจ้า
ไปขออนุญาตใช้มือ
เอาเลยครับ
กันเอง
คุยด้วยเหรอ
ลูกผสม นักสู้พันข้าวเหนียว
ลาบนี่แซ่บ
ออมหมูปลามันบ่
แต่ว่า
หมูปลาพี่น้อง
ไว แซ่บหลายแซ่บ อืม อืม อืม
ไปซื้อไม้มาจิ้มเหรอลุงจะได้ยำปอก
อร่อยไหมครับ
อร่อย
น้อย
ชื่อหยังก่อน
กินผักด้วยนะวิ ผักมีวิตามินเนี่ย กินเยอะๆ แมงวัน แสดงว่าอร่อยแน่แมลงวัน อร่อยแล้ว นี่ตับสุดยอดเลยฝีมือ
โอ้ยหนังท่านอาบหอมอีหลี
ฝีมือท่าน อาจารย์สิงห์เปล่า เป็นไรเขาเรียกว่าเนื้อดีพิมพ์นิยม
เออเนื้อดีพิมพ์นิยม
เออเนื้อเยอะ แคบหมู
แซ่บหมูแซ่บบอกต่อ
บอกต่อ
อืม
แซ่บหลาย
สั่งได้เด้อจ้า สั่งได้จ้ามาเอาเอง
กรอบกรอบ
ชื่นใจ
ถุงละ5 บาท สั่งได้
จ้าสั่งได้แต่บ่เฮ็ดให้
ลองกบ
ไปทอดเองบ่
มาพี่น้องกบ
บ่ลง
น้องมาซ่อน
มะเขือหวานๆเนาะ บ่ปอกหวานๆ
บรรยากาศดีดีฝนกำลังจะตก พี่น้องครับ
อายุเข้ากี่วัน
สงสัยมื้ออื่นสิซั่วอันนั้นอึ่งฝนตกแห้งปานนี้สิจับส่วนลูก
จัดไป
ไปยกเวแล้วก็จับพร้อมเด้อ
จ้า มันปลูกวันนี้เหรอ เหนียวก็อร่อยนะเหนียว ข้าวเหนียว อร่อยมากเหนียว
บางทีต้องแต่งตัวเซ็กซี่กว่านี้นะ
เหรอ โอ้ยมันก็ไอ้จังหวะจังได๋ล่ะมันโดด
ไม่เป็นไรหรอก
ตึงไปหมดจะสิเฮ็ดจังไดเนาะ เฮ็ดมาหลายอยู่จ้าแต่บ่กล้าโชว์
อืม
ค่าเฮ็ดก็หมดเป็น5-6 หมื่น
เออมันใหญ่คางน้อยคาง
อืม
แมวกินอะไรเนาะ
ส้มตำแซ่บ นี่ของแท้ ปู
ก็บ่กินลาบอยู่ มันสมบ่
อืม
อิ่มมาที่ไหน
กิน
กินขี้เกียจอะไรอีก
10 เมตรก็ยังได้ยินความกรอบนะ
อืม
แซ่บ
ใส่อิหยังลงไปนั่นนี่
หัวใจ
ใส่ยังล่ะ
เอา
ใส่หัวใจมันกรอบ
แซ่บ
มันคือกรอบแห้งใส่อิหยังลงไป
ใส่ยังนอกแบบนี้ บ่กล้าบอกว่าอย่างเขาเจ้าด่า <laughs> มันใส่ยังลงไป
เหมือนเดิม
เอาพายุเข้าบ่แม่นบ่
คือว่าอะไรก็ชิ
ซื้อพายุแบบแปลกๆจังไดก็บ่ฮู้ดอก
คือยังไงบ่ได้เบิ่งข่าว
มันหลายพายุเหลือเกินช่วงนี้ ไม่ค่อยติดตาม
ไฮยี่
ให้ยังก่อน
ไฮยี่
ไฮยี ไฮยีหรือไฮยี
ไฮยี่
ไฮยี
เออ
ก็เลยไฮยีเหรอ
อีหลี
ตัว
บ่แม่นเว้าตลกเลยนี่ซื้อพายุอีหลี
แตงกวา
อืม
แทนขนมจีนนิดนึง
เฮ็ดแล้วเขาแซ่บแล้วมันเบิ่งจนมาอืดบ่ล่ะเนี่ย เนาะ อยู่ซ้ำกันเหรอวะ
ได้เสีย ผักเยอะๆกินเยอะๆ โอ้ข้าวเหนียวจะหมดแล้วเนี่ย
กินให้หมดนั่นแหละ ดูแล้วเนี่ย
อากงๆแล้วก็งับงับขึ้นงับลง ต้นแก้วหน่อยคุณพี่ เละๆดำๆนี่บ่แม่นอีหยังนะครับ
ไม่
ว่า โครก
รุก
โค้ก
ต้นแหน่
อืม
อันนี้น้ำชาเขียวครับ ชาเขียวพี่น้อง ออกเข้าเข้าออก
โอ้ยคืออะไร คืออะไรบอกยังกันเลย
อยากเข้าตอนไหนก็เข้า
ออกเข้าเข้าออกไม่ใส่ผม กลับกันไง
ไปดูท่าทางไม่รอดออกมาไหม แมนยูจ่าถ้าต่อไปเบิ่งก่อนมันพออยู่พอไปว่าถึงออกมาไหม
ออกเข้าเข้าออก เป็นไง559กับ93
ดีจ้า ดีมากออกเลขแล้วสวย
สวยมากใช่ไหม
จ้าสวย
มีแต่ข้าวอย่างเดียวเลยนะ
ก้าวหน้าก้าวหลังยกนี้มันต้องก้าวหน้าก้าวหลัง
โอเค
ออกเลขสวย
สวยมาก
พอใจค่ะ
ใจ
พอใจที่เขาออกเนี่ย
พอใจ พอใจ
พอใจ
ดีไหม
คุณพี่ไม่ถูกนี่คุณพี่ก็พอใจใช่ไหม
ไม่
พอใจ
ดีแล้วไม่บอก9 9 9 9 7อะไรที่ออก โอ้โห
มันน่าจะเอาไป
อันนั้นก็9เหมือนกันนะอันนั้นก็9เหมือนกันนะ9เหมือนกัน แซ่บหลาย
บ่เป็นหยังนอกจากออกงานเฮาก็หับได้หมดเพราะว่าวันที่1วันที่6เฮาก็ซื้อใหม่จ้า
แน่ดอก
เอาบ่แม่นซื้อซุมื้อบ่
โอ้ยซื้อก็แพงเนาะซุมื้อ
อันนี้คือ
<laughs> บ่จ้าเนี่ยซื้อเฉพาะวันที่1วันที่16จ้า
อืม
อุดหนุนรัฐบาลเท่านั้นเด้อค่ะ
ใช่ความจริงอันนี้ไม่เถียงเลย
จ้าใต้ดินบ่ซื้อจ้า
เออใต้ดินไม่ซื้ออุดหนุนรัฐบาล
อ่า
อุดหนุนรัฐบาล
บ่ซื้อ
อืม
บ่ซื้อบ่
ยังบ่ได้บอกหยังเลยคุณพี่
บ่
อืม
คิดว่าบ่ซื้อบ่จังซี่
แยกหัวซื่อๆ อ๋อบัง30 ล้านแม่นบ่
อืม
อีนี้จ้าบนรางบ่ฮู้จักซื้อจะได้บ่เป็น
รู้แต่คูณบ่
บนรางบ่รู้เขาว่าซื้อแนวไหนใต้ดินน่ะ
รู้แต่คูณ รู้แต่คูณ
ตัวเต็งอิหยังก็บ่ฮู้
บ่รู้จ้า
อ่า
สามตัวล่างยังบ่รู้ว่าซื้อแนวไหนอยู่ มาหาเขาดูคงจะคือว่าเป็นเด้
อืม
แล้วขอพ่อใจเก่าสาม
ก็83ออกแล้วก็ 93เราก็ไป13ได้ไหม
จ้า บ่ต้องคิดหยังค่ะพี่น้อง งวดที่แล้ว083งวดนี้เอาเก่ามาใส่ จบค่ะ พอใจ
มันบ่
พอใจ
เอาลูกบอลเก่าเนาะมาเปิดเนาะเออ
พอใจพอใจ
ใช่
ออกได้สวย
สวยมาก
เข้าใจคนออกหรือว่าเข้าใจแบบเขาซื้อ
นะ
พอใจเท่าจะซื้อ ค่ะแต่เหมือนเฮาคนมาซื้อ
ว่ากันไม่ได้หรอก
จะได้กับ 30 ล้านก็ต้องอยู่ในมือเฮานี่ล่ะสักมื้อหนึง
นั่นแหละเพราะว่าลอตเตอรี่อยู่กับเราอยู่แล้ว
จ้าเราไม่ได้อยู่กับเรา30 ล้าน
ใช่เพราะว่าเราไม่เล่นใต้ดินอยู่แล้วเล่นแต่ลอตเตอรี่
คือหวังสูงนั่นล่ะ
ความหวังของคนจนจ้า ซื้องวดละ5 ใบจ้าหวยชุด
อืม
นะ
ใบละ110 บาทจ้าบ่แพง
มีไหมฮะ
ไอ้ซื้อใบจักบาท
5 ใบ 600ยังมีเลย
จริงเหรอ
จริง
ไม่มี
มีเลขมันดัง <laughs> มีแล้วไม่เจอเลขอั้นอยู่
อย่างเมื่อวานดรบุ๋มบอกว่าไปถาม
อืม
ประธานกองสลาก
อืม
ว่าซื้อไม่เคย ได้ใบละ80 บาทที่เขาก็บอกว่าผมก็ซื้อไม่เคยได้ใบ10 บาทผมก็ได้100เหมือนกัน
ใบละร้อย
หน่อยสุดเนาะที่เคยลาไป
อิ่มเลยเคลียร์ไปเคลียร์มา
แทบหลายพี่น้อง
คุณแม่
โอ
ว้าย
มา
้
แซ่บหลายจ้า
พอพอพอ เดี๋ยว
ไปแล้วค่ะไปแล้วจ้า
โอเคครับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ครับ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยครับเจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้นะครับเด้อลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม